สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้าง อิสระครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ แต่ดึกแต่เช้าคือเก่าล่ะครับ พาพี่น้องมาหาเห็ดครับ เนี่ยครับ ได้เห็ดก่อดอกแรกเนาะครับเนาะ จังได๋มื้อนี้ก็ลุ้นนำกันครับ ติดตามนำกันไปยาวๆคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ว่าเฮาสิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ออกห่างๆอยู่เนาะ เห็ดก็บ่ทันได้ออกปานใดดอกครับ ช่วงนี้ก็ได้ เอาละครับ ติดตามไปนำกันเลยครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยังเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ เผิ้งเหลืองครับ สองดอกเด้อเนี่ย นี่ครับดอกหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งครับ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ แก่แล้วครับ เอาบ่ได้ดอก นี่ครับ ดอกนี่ คือบ่นี่ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ ฝังอยู่ในดินพุ้นน่ะ อยู่ได้ล่ะ โอ้ ได้อยู่ครับ งามอยู่ เอาได้บ่ล่ะ แก่แล้วครับ บ่เอาดอกเนาะ เอาไว้เป็นเชื้อซะ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ พอทั่วก้นกะต่านี่ล่ะมื้อนี้ บ่หมานครับมื้อนี้ เห็ดมันออกห่างครับ มันแห้งหลายครับ เห็ดก็หน้าแตกๆ คือเก่าล่ะครับ ก็ว่าแม่นสิหมานก็ย่างหาจนเต็มที่แล้วล่ะครับ ย่างหมดทุกหม่องแล้วที่เฮาเคยไปเคยมาก็ได้ ก็ได้ส่ำที่เห็นนี่แหละครับ ก็ต้องรอจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็สิรอฟ้ารอฝนตกมาพุ้นล่ะ บัดนี้เห็ดออกพุ้นแล้วเนาะ เฮาจั่งสิได้มาเก็บเห็ดอีกครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ